สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เปียวก็จะเอาอาหารมาให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าเปียวกินอิหยัง อันนี้ก็เป็นไก่ค่ะ ไก่แผ่นนะคะ เป็นไก่งวงนะแม่ค่ะ เขาเอาไปรมควันนะคะ แล้วก็ขนมเส้น โอ้ย ย่อยยางๆอยู่ แล้วอันนี้ก็เป็นกุ้งนะคะ นี่แหละค่ะอาหารของเปียว ลดราคาค่ะ เปียวก็เลยซื้อมาแพ็คแบบนี้ค่ะ แล้วอันนี้ก็ปลาแซลมอนค่ะ ป้ายแดง ลดราคา ก็ชอบกิน อันนี้คือทันได้เปิดดอกค่ะ เพราะว่าอันนี้หลายแล้ว แล้วก็ตำส้มตำค่ะ ตำมะละกอ ส้มตำเอามะละกอใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาแครอทใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็จะกินข้าว ก่อนอื่นนะคะ เปียวจะมาตอบคำถามคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นเข้ามาเขียนข้อความว่าหาแฟนให้แหน่ เปียวเว้าค้างไว้เนาะค่ะ หาแฟนฝรั่งให้แหน่ เอาเว้าตรงๆเด้อค่ะ เปียวจักสิไปหาอยู่ไสให้ แต่ว่าถ้าอยากหาแฟนจริงๆน่ะ เปียวแนะนำนะคะ ถ้าเล่นเฟซบุ๊ก มันจะมีอันหม่องปุ่มนะคะ ที่มีรูปหัวใจ นั่นคือเขาหาคู่น่ะแหมค่ะ แล้วก็จะมีโปรแกรมต่างๆ ให้เราเข้าไปลองทดลองนะคะ ก่อนอื่นเราก็ฝึกภาษา แล้วก็ลองคิดเบิ่งนะคะว่าอยากไปอยู่ประเทศใด ชอบประเทศใด เราก็จะจั่งหาคุยกับคนประเทศนั้นนะคะ ถ้าสิให้เปียวหาให้ เปียวจักสิไปหาไสค่ะ แต่ที่เปียวรู้นะคะ ประสบการณ์ส่วนมากแล้ว เพื่อนเปียวหรือว่าคนที่เปียวรู้จักเนี่ยค่ะ เขาจะไปสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวหลายๆนะคะ แบบหัวหินจั่งซี้นะคะ ก็จะมีคนที่เขาไปพักผ่อนนะคะ เฮาก็ไปนั่งกินข้าวในร้านอาหาร หรือว่าไปนั่งอยู่ไสจั่งซี้นะคะ ทุกคนก็จะมี คือเขาก็จะมาคุยกับเฮาเองนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็สำหรับคนอยู่นี่นะคะ มันจะง่ายกว่า เฮาสามารถเจอกันตามสถานที่ต่างๆ หรือบ่ซั้นก็ถ้าผู้ใดชอบคุยนะคะ แล้วแต่ว่าเฮาเลือกแบบใด ถ้าเฮาชอบคุย เฮาก็นัดคุยกันจั่งซี้นะคะ ดีกว่า ถ้าสิให้คนอื่นติดต่อให้ คงจะบ่ บ่ถนัดคือเฮาติดต่อเองน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะ บ่แม่นว่าเปรี้ยวบ่อยากหาให้เด้ เปรี้ยวก็บ่รู้สิไปหาไผให้ค่ะ <laughs> ย้านหาแล้วบ่ถูกใจน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็ขอบคุณคุณพี่เด้อ ที่เข้ามาเขียนข้อความให้เปรี้ยวน่ะแหมค่ะ เพื่อให้เปรี้ยวได้มาตอบคำถาม สำหรับคนที่อายุ 60 ขึ้นถึง 70 อยู่นี่นะคะ เขาก็ยังออกเดทแล้วก็หาคู่เห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องปกติมากเลย สมัยนั้นเนาะค่ะ เปรี้ยว ตอนที่ย่าเปรี้ยวเลิกกับแฟนเนาะ เปรี้ยวก็เคยพาเพิ่นแบบว่าไปนั่งน่ะแหมค่ะ ออกไปกินข้าวร้านอาหาร คนเขาสนใจเขาก็จะมองเฮา เขาก็จะมองมองน่ะแหมค่ะ ขนาดเปรี้ยวมีแฟนอยู่เนี่ยค่ะ เปรี้ยวไปในเมืองเนาะค่ะ คนเขาก็จะเดินมาถามเรื่องดื่ม แต่เปรี้ยวบอกบ่ เปรี้ยวแบบว่าบ่ เขาก็ไปจั่งซี้ค่ะ เขารู้ว่าเฮาบ่อยาก บ่เล่นด้วยจั่งซี้นะคะ แต่ถ้าผู้ใดตื้อหลายๆ จั่งซี้ คือน่าเบื่อจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะบอกว่า เปรี้ยวก็บอกเปรี้ยวว่าแต่งงานแล้วว่าจั่งซี้ เขาก็จะเซาจั่งซี้นะคะ เฮาต้องเอาตัวเองนะคะ ไปอยู่ในจุดที่เฮาชอบที่จะไป มันบ่เสียหายดอกค่ะ ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ลองไปเที่ยวหัวหินเด้อค่ะ แล้วก็หม่องใดที่เป็นสถานที่นักท่องเที่ยวหลายๆ เฮาจะได้ไปกลมกลืนไปกับเขานะคะ จะได้เห็น แล้วการที่เฮาเจอกันในอายุที่หลายนะคะ จะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ลองเข้าไปเบิ่งช่องของพี่ลูนีเด้อค่ะ พี่ลูนีนั่นลาวชอบเข้ามาเขียนใต้คอมเมนต์ของเปรี้ยวนะคะ เพิ่นนั่นก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ วัยผู้ใหญ่นะคะ 50 ขึ้นนะคะ เพิ่นอายุ 50 มั้ง เปรี้ยวก็บ่แน่ใจ นั่นล่ะ เพิ่นก็มาเล่าเรื่องต่างๆ นะคะ คู่ของเพิ่นก็น่ารักเด้ค่ะ แฟนเพิ่นชอบพาเพิ่นไปเที่ยว แล้วก็ไปที่สวยๆ แล้วพาไปกินอาหาร แล้วก็พาทำกิจกรรม เป็นความรักแบบผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ ฝรั่งเขาจะเป็นความรักแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นความรักแบบเป็นเพื่อนคู่คิด แล้วก็พากันเที่ยว แล้วก็พากันทำกิจกรรมต่างๆ ไปเล่นแบดมินตัน ไปโยนโบว์ลิ่งอิหยังจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวกับแฟนเปรี้ยวก็เป็นแบบนั้นค่ะ เป็นคู่ชีวิตแบบเป็นเพื่อนนะคะ เปรี้ยวกับแฟนนี่ก็อยู่กันมาได้ 11 ปีแล้วค่ะ นั่นล่ะค่ะทุกคน เปรี้ยวก็มาเล่าเรื่องพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะ เพิ่นเข้ามาเขียนคอมเมนต์เปรี้ยวเนาะค่ะว่าอยากมีแฟนฝรั่ง อยากได้ฝรั่งอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ บ่แม่นเรื่องน่าอายค่ะ เฮาสามารถคบกันเป็นเพื่อนกันไปก่อน หรือบ่ซั้นก็เข้าไปในเว็บหาคู่นะคะ แล้วก็คุยนี่อย่าไปแอบคุยผู้เดียวเด้อค่ะ ต้องบอกเพื่อนหรือว่าผู้ใดช่วยแนะนำได้จั่งซี้นะคะ เพราะเฮาอาจจะเจอสแกมเมอร์ได้จั่งซี้นะคะ ความรักบ่ผิดนะคะ บ่ว่าจะอายุส่ำใด เปรี้ยวเป็นกำลังแรงใจให้เด้อ เดี๋ยวเปรี้ยวกินข้าวก่อนนะคะ นั่นล่ะค่ะ เว้าแล้วแล้วกินข้าวนะคะ ข้าวเลยสิเย็นก่อน นี่แหละค่ะชีวิตอยู่ในเมืองนอก คนเขาจะกินง่ายอยู่ง่ายนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็เลยติดนิสัยนะคะ เลิกงานมา ก็เริ่มมืดแล้วเนาะค่ะ อันนี้ตัวตำแครอทใส่กับมะละกอ มะละกอนี่เปรี้ยวใส่หน่วยเดียวนะคะ มะละกอหน่วยเดียวนี่กินได้ตั้งโดน บ่แม่นว่าประหยัดได้ทุกคน มันบ่แซ่บนะแม่ค่ะ เปรี้ยวอยู่เมืองนอกเปรี้ยวจะชอบกินตำแครอท บ่ซั้นก็ตำหัวผัก เพราะว่ามันจะออกรสชาติหวานนะคะ แล้วก็ผักอันเนี้ยค่ะ ก็จะหินๆ คือผักบ้านเฮา เปรี้ยวก็กินเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน กุ้งก็แซ่บๆ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน มื้อค่ำ อาหารค่ำก็จะกินง่ายๆ อะค่ะ อันนี้เป็นไก่งวงค่ะ เขาเอาไปต้มแล้วก็ไปรมควันน่ะแหมค่ะ แล้วก็ผสมเครื่องเทศนะคะ แล้วเขาก็มาเฮ็ดเป็นแผ่น เขาจะเอาไปวางกับขนมปัง แล้วก็ทาเนยจั่งซี้นะคะ กิน เปรี้ยวมักเอามากินกับส้มตำค่ะ แซ่บดี เปรี้ยวเริ่มกลับมากินไก่ได้แล้วค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวหยุดไปทั้งหมด 5 ปีแล้วแหมค่ะ อร่อยค่ะ กุ้งลางอันหัวดำๆ แบบนี้ ขี้ดินมันหลายเด้อค่ะ ถ้าหัวแดงๆ แบบเนี้ยค่ะ อร่อยนะคะ กุ้งกำลังลดราคาค่ะ อยู่ที่กิโลละ 300 บาทค่ะ เปรี้ยวก็เลยซื้อมา อร่อย มันจะออกนัวๆ หน่อยค่ะ เปรี้ยวกับแฟนบ่ได้กินข้าวพร้อมกันเด้อค่ะ แฟนเปรี้ยวลาวหิวแฮง ลาวก็เลยเฮ็ดเคบับกินน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็กินอิหยังง่ายๆ ที่เปรี้ยวใส่ช้อนกลางนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ ย้านมันบูดน่ะแหมค่ะ แล้วเก็บไว้กินอีกมื้ออื่นจั่งซี้ เวลากินบ่หมด นี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศสีดำ อันนี้ปลูกเองอยู่ในสวนนะคะ ก็จะเอาให้เบิ่ง มะเขือเทศสีดำ สิออกรสชาติส้มๆ แน่ค่ะ เพื่อนบ้านลาวปลูกให้ ผงนัว บ่ได้กินมาโดนนะคะ เปรี้ยวก็เลยไปซื้อมา เอามาใส่ส้มตำ อุ๊ย ตำแครอท เบิ่ง เดี๋ยวเปรี้ยวจะไปกินข้าวกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย